มีอะไรในสวนยาง
ไปเอาน้ำประปาที่ไม่มีสารคลอรีน
อ่ะ มาดูมีอะไร
มาใส่หรือน้ำฝน
น้ำบาดาลเราได้ไหม
ได้แต่อย่ามีสารคลอรีนเพราะว่าสารคลอรีนจะไปฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นี่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในนี้
ค่ะ
ที่จะเร่งให้พืชเจริญเติบโต
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับฆ่าเชื้อราบางชนิด
อ๋อ
มันอยู่ในตัวนี่
ค่ะ
ได้สูตรมาไม่หวงนะนุ่นคุณเจนเขาต้อง
ค่ะโอ้ยดีมากๆนะคะนี่เป็นการสนับสนุนนะคะสนับสนุน
ให้ความรู้ <coughs> ในเมื่อ
กิจกรรมการปลูกผักของยูทูบเบอร์นะ
แม่ ในเมื่อเราได้มาเราก็ให้เขาเพื่อเป็นทานอ่ะ
มอบอะไรครับ
ค่ะ
ให้เขา
วันนี้มอบ
ให้ความรู้
ปุ๋ยชีวภาพเลยครับ
เรื่องเกษตร
ปุ๋ยชีวภาพหมักเอง
อ๋อ
นะคะจะมาแจก
ผมปลูกกล้วยนะ
แปลงผักเรา
ผมปลูกกล้วยนะเชื่อไหม1,300 ต้นอ่ะ
พี่แดงเอามามอบให้
ผมซื้อปุ๋ยสูตรเสมอปีละลูก เพื่อกระตุ้นหน่อมันตอนที่ว่าฝนลงใหม่นั่นเองนอกนั้นใช้พวกนี้ฉีด
อืม ค่ะ อืม
แล้วผลสุดท้ายผลผลิตตกต่ำผมก็ยังเหลือกำไรไง
อืม
จะขาดทุนค่าแรงบ้างเล็กน้อยช่างไม่เป็นไร
อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นแหละ เนี่ย
นี่เกษตรกรตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
เรา ไม่ถ้าไม่งั้นนะ ผลสุดท้ายนะโรงผลิตปุ๋ยรวย
ใช่
สุขภาพเราก็แย่แล้วสุขภาพผู้บริโภคก็แย่
แย่ อืม
เพราะยังไงก็ต้องตกค้าง ยังไงก็ตกค้างเชื่อผมนี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตกค้าง แล้วตอนนี้เหมาะสำหรับปลูกผัก
ใช่หน้านี้เหมาะ
ครับ
อากาศนี่เหมาะมากเหมาะมากแล้วก็ศัตรูพืชก็น้อยช่วงนี้แต่เดี๋ยว
กับการปลูกผัก
พอหลังชักเดือนกุมภามีนานี่คุณปลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ใช้สารเคมีนี่ไม่ได้กิน
ค่ะ
ศัตรูพืชเยอะ
ครับ
ใช้ไปใช้มาก็สุขภาพเราก็แย่
ครับ
สารเคมีเนี่ยเดี๋ยว
หนูก็เลยต้องเน้นว่าไม่เราไม่ใส่ไม่ใส่
จะให้ ฮะ ได้ ไม่ถ้
สารเคมีนะเพราะว่า
ครับ
าใช้ได้อย่างเดียวปลูกผักเนี่ย
เออ
ครับ
ปุ๋ยยูเรีย
อืม
ปุ๋ยยูเรีย
ฮะเพราะ
มันเป็นน้ำหรือเม็ด
เป็นเม็ด
เม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเนี่ย
เม็ดเหรอ
เม็ดเหมือนเกลือเหมือนไอเนี่ย
ปุ๋ยยูเรียใช้ได้เพราะว่า ปุ๋ยยูเรียนี่มันจะ ละลายได้เร็วแล้ว
อ๋อ
ตกค้างมีน้อยมาก
แต่
แม้กระทั่ง
เราก็ไม่อยากสนับสนุนเนาะไม่อยากเออถ้าใส่อันนี้ได้ก็โอเคนะคะ
ฮะไม่ แม้กระทั่งนี่นะ อาหารที่เขาผสมให้วัวกินเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะขอโทษนะอย่างโคขุนอะไร
ครับ อ่า
อืม
หลายหลายอย่างเนี่ย
หลายอย่าง
อัตราส่วนผสมพวกบำรุงวัวก็มีปุ๋ยยูเรียหมดเลยครับ
อ๋อ
อ่าอืม
มีปุ๋ยยูเรียหมด
วันนี้พี่แดงเอาอะไรมา
ครับ
เอาน้ำหมักชีวภาพที่ผลิตเอง
ค่ะนี่
คือ
สำหรับ
เอา
ผลิตเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้
น้ำหมัก
ฮะ
ก่อนนะ
แล้ว
ชีวภาพ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอามาให้คุณบอลลี่แจก
ครับเอามาให้คุณพอลลี่
นี่บอก 3แกลลอน 3
นะ 3
นะฮะ
แกลลอนนี่บอก
แกลลอน
3 แกลลอน
ส่วนนี้ของผม
อันนั้นส่วนตัวเหรอครับ
โอ้นึกว่าน้ำหมัก
นะส่วนตัว
เยอะไปไหมครับผม
ฮะ
เยอะไปไหม
ไม่เยอะ
ผมขอแบ่งสักหน่อยได้ไหมกระป๋องนั้นนะ
ก็ ปิดไปก็ไม่ต้องให้คุณบอลลี่แจกเนี่ยผมให้แล้วเนี่ย ผมให้แล้วให้ทุกคน
อันนี้พอจะบอกเคล็ดลับได้ไหมครับว่าส่วนผสมมันทำมาจากอะไรบ้าง
คุณเจนนะคุณเจน นู่นน่ะต้องคุณเจนเท่านั้น
อ้าว
เจ้าของสูตร
เจ้าของสูตรมาสักหน่อยสิครับมาเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะผมความจำเสื่อม ผมบอกตรงนะผมเสื่อมบางทีผมนึกอะไรแป๊บเดียวเอาลืมแล้ว
ครับ
เอาน้ำหมักชีวภาพมาให้พี่พอลลี่แจกเพื่อรดน้ำเฮ้ยเขารดใช่ไหม
ให้คุณพอลลี่แจก
นี่คือมาจากช่องเจนจิราชาแนลนะครับผมนะฮะ
โอ้โห อึ้งกันไปทั้งกองเลยนะฮะ
อันนี้คือหลังบ้านนะครับ
หลังบ้าน
ทีมหลังบ้านช่องเจนจิราชาแนลนะครับ
<laughs> เดี๋
เนี่ยเสียวยังเลยพูดถึง
ยวให้คุณเจนเข้านั่นแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ให้เขาบอกสูตรเลยไม่หวง
ไม่หวงไม่หวงเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ
ไม่หวง ใช่ใช่
เดี๋ยวนะสูตรนี้ใส่แล้วผักตายทุกต้นไหมหรือว่าไง
ครับ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ถ้าคุณใช้มากก็ตายนะ
เอาเห็นไหม
เฮ
ต้องมีอัตราส่วน
้
เอามีอัตราส่วน
ครับ
ถ้าคุณใช้มากคุณไปลดผักเปื่อยหมด
อ๋อมันเหมือนกับมันเกิน
ใช่
เขาก็
มัน
ใช่มัน
ใส่น้ำกรด
โอเวอร์โด
เกิน
ไปด้วย
สเหมือนเรากินยา
เขาใส่น้ำกรดไปด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เหมือนเรากินยานะคือยามันช่วยให้เราหายป่วยก็จริงแต่ถ้าเรากินเยอะไป
เดี๋ยวได้คุณเจนก็ทำคลิปทำอะไรอยู่ เดี๋ยวผมให้คุณเจน
มันก็
มันก็
เดสมอเร่ได้
เดสมอลเล่ก็ได้
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเนาะนะฮะ
อธิบายกว่า คุณเจนก็อธิบายละเอียดกว่าเพราะผมสับสนวุ่นวาย
ตอนนี้ผู้ชายคนนี้เขาสับสนแล้วนะฮะดีไม่ดีสักพักนี่เขาจะถามว่าบ้านเขาอยู่ไหน
ลืมบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะเป็นไปได้นะครับ
ลืมจริงๆครับเดี๋ยวนี้
แล้วเมื่อไหร่เจ้าของช่องเขาจะมาให้ข้อมูลเราครับหรือว่าเราต้องเดินไปหาเขาครับ
ตั้งแต่ทำยูทูบ พี่ลืม นี่ไง
อ่ะเราเดินไปหาเขาก็ได้นะครับ เราต้องการสูตร
พ่อ180พ่อ
อ้าวทำอะไรเนี่ยครับ
ใคร Channel ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงสิผมเพิ่งมาถึงคุณจะรีบลงทำไม
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้สักคลิปเลยไม่สักนาทีเลยครับ
พี่ชัยทำอะไร
อะ
พี่ชัยเอาเชือกมาเอาไว้
คุณปราณ
ตากผ้าเหรอเนี่ย
ี
ไม่ครับไม่ได้ตากผ้าครับ
พัก เลยเนี่ยพักเฮ็ดหยัง
ราวตากผ้า
ตากหมอกครับตากหมอก
ก่อนยังมาพักอยู่
FC เดี๋ยวดูนะผมจะซูมให้ดูอันนี้คือราวตากผ้านะโอ้ไม่ใช่
ค่ะ คนที่รักตัดผ้านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ไม่ใช่โอ้ย
โอ้โหประดับประดา
ค่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหเป็นบ้านแรกที่พร้อมจัดปาร์ตี้อยู่ตลอดเลย
<laughs>
ใช่
ไม่ใช่ปาร์ตี
เขาเรียกว่า
้ ดินเนอร์ทานอาหารมื้อเย็นแบบมีสีสัน
โอ้ดินเนอร์
สร้างสีสันในการรับประทานอาหารให้มันเจริญอาหาร
สร้างสีสันเฉยๆให้มีอรรถรส ให้มีอรรถรสในการรับประทานอาหาร
อันนี้สีม่วง แถบอันนี้สีม่วง
เอ้าเปิดแล้วบอก
<laughs> อันนี้ใครเลือกครับสีนี้ใครเลือกครับ
มาแล้วหลอด
สวัสดีค่ะพี่ไง
เขาเรียกว่าไฟ
ทำธุระเสร็จแล้วเหรอ
มันติดหรือยัง
ติดแล้วกลางคืนจะสวย
โคกับสากคือค่ากันเทซี่แม่คะครูโคกับสากคือค่ากันไว้จังสั้นมันคล้ำมันคล้ำ
ปลั๊กมันสั้นไปไหมอ่ะ มันจะมีที่ห้อยไหม
มันคอล้ำ
เออเขาคันล้ำเขาว่าให้เอาสากไปกับโคก
บักคลัมคืออะไรนะ
มัน
คลำคือมัน โอ้ยข่อยสิว่ายังไงภาษาไทยว่ายังไงวะ
พลัมแปลว่าไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อคลัม
คลำคลำมันเป็นยังไง
คนโบราณเขาถือ
อ๋ออย่าคาไว้
ทำไมมันคลำภา
เดี๋ยวเราจะโดนตำ
ษาไทยว่ายังไง
อ๋อเหรอจริงเหรอฮะ
ผมก็ไม่รู้ผมเดาล้วนๆ
อ้าว
ไม่เหมาะสมเนาะ
มาลองทดลองอันนี้สีชมพูบ่
แต่อย่าเติมครับอย่าเติมอะไรเข้าไปอีก
สีม่วงสีม่วง
สีชม
นะมันเป็นอย่างอื่นนะ
ชมม่วง ชมม่วง
เอาแล
สีชมม่วงฮะนั่นไฟประดับประดา
้ว
ปะโถสีน้องเอ้ยยามมื้อคืนมันสิงามปานใดเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอาไฟประดับประดา
แมนอยู่
ยิ้มยับยิ้มยับ
นะ
ระยิบระยับ
ภูไทยก็เรียกไฟประดับประแดง
นายโพธิตอนนี้สียังมองไม่เห็นไม่ชัดเพราะว่าดวงอาทิตย์ยัง
ยังไม่ตกดินเนาะ
มีดาวสาดแสงอยู่
ดึงดาวหน่อยดึงเดือนหน่อย
คุณไป บินไปปิดแสงดวงอาทิตย์หน่อย
พี่เสือดึงหน่อยผมมีกาวกระป๋องหนึ่งไปดึง
ดิ้นไปติด
อ๋อแสลงเนาะคล้ำคือแสลงมันบ่
ให้หน่อย แก้ว
โอ้ย
มันคล้ำ
มันคลำ
โอ้โหมีหลอดไฟแล้ว
ทีนี้มา
ผมไปนะเข้าสวนหรือว่ายังไง
อย่างนี้
ถ้าได้คลิปอันนี้เรามาเอาคลิปนี้
เทศกาล ปีใหม่นี้
ไปยังไงครับไปสวนยังไงครับเนี่ย
ต่อนะคะ มาเอาคลิปนี้ต่อนะคะ ทีนี้มา
แมนค่ะมันคล้ำ
ไปแยกเหรอ แยกก้าเหรอครับ
ผลไม้คล้ำนะภาษาไทยก็เรียกว่าแสลงบ่
เอาตัวเองมาถ่ายให้หน่อยสิจะไม่รีบไปล่ะ
นี่นะ FC ติดหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะเป็นหลอดไฟเขาเรียกว่า
ใช่ล่ะ
อ้าวทำไมมืดแล้วอ่ะ
ไฟประดับนะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
อ้าว
จะได้เพิ่มอรรถรสในการ
ยังไม่ได้8 นาทีเลย
เออเขาถือเคสนะคะ
ทีนี้แหละนะฮะ กับข้าวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะจะกลายเป็นหลากหลายสีนะฮะ ไก่จากปกติสีขาวๆก็อาจจะมีสีม่วง นะฮะกลางคืน
แล้วสีกาล่ะครับ
ฮะ
แล้วสีกาล่ะ
ก็ต้องไปอยู่วัดแล้วฮะ
อ๋อครับเอ้าสีกาไม่อยู่ในวัดทำไมสีกาไม่อยู่ข้างนอกเหรอฮะ
เอาบ่
ถ้าอยู่ในวัดก็เป็นประเด็นสิครับ
ครับ
ต้องอยู่ข้างนอกครับ
เอาแล้ว
ไปไม่เป็นครับ
ไปไม่ถูกเลย
ตัดมุกกันซะแล้ว
โอ้
ตัดมุกกันซะแล้ว
โห หลอดไฟเรียบร้อย
เรียบร้อย
อันนี้
เรียบร้อย
ท่านไปเลือกมาบอกหลอดไฟนี่
เอายืมปตอมา
จริงเหรออันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
อ๋อนี่ของปส ปสไม่ได้ใช้
แต่ผมก็จะซื้อ
จริงเหรอป้าซอมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ปสให้ไฮโซเหรอ
ได้ครบหรือยังคะจะมาอีกหนึ่งคลิปอันนี้นะคะทีนี้ อ่ะ
สวัสดีครับทั้ง5ท่านกับ148ไลค์นะครับ
ได้คุณพอลลี่เป็นคนรับนะคะ
ขอโทษนะครับที่ทิ้ง เอาไว้นะ
ได้หรือยังคลิปนี้
ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
คุณวิภวี
อันนี้ก็เป็นข่าวแต่
พามาดูบรรยากาศ
ส่ง
เช้านะ
สีสันนะ
สติ๊กเกอร์
เดี๋ยวไปดู
ในสวนยาง
มานะ
ก่อน
นะครับ
หัวใจมา 3 ดวงขอบคุณมากนะ
บ้านของแม่ไอห้อง
ว้าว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 นะครับสีสันสีสันนะครับ
ครับขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณวิภวี ขอโทษนะครับที่ทิ้งเอาไว้นะผมมาเปลี่ยนชุดนะ
ห้องครัวก็ดำเนินการจะเสร็จแล้วมั้ง
แล้วมาเจอนี่ก็มายืนดูนี่หน่อยนึกได้เอ้าทิ้ง FC เอาไว้ที่แปลงผักครับ
สวยงามนะครับมิติใหม่แห่ง
ขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับ
หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ
ประตูด้วยนะครับ ทำเป็นประตูเรียบร้อยนะห้องครัว
รับรองกลางคืนมามีคนแห่มาดู
วิบวับวิบวับวิบวับ
นึกว่าเป็นคาราโอเกะไหม
ไปออกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะเอาคลิปก่อน
เอาอีกหนึ่งคลิปนะคะนี่ค่ะคลิปนี้ค่ะ
เหมยกับเท้า
ว่างก็มาผสม
เมยบ่อาย
เหมย
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เท่านี้นะครับอัปเดตล่าสุดมีหลอดไฟ
มาเนี่ยมอบมาเนี่ยให้คุณพอลลี่เนี่ย
นะครับผม
นะคะ
ต้องเขย่าก่อนใช้นะเขย่าก่อน
เขย่าขอใจนะคะ นี่นะคะ เขย่าอย่างนี้นะคะ เขย่า
คืออะไรอ่ะ
เขย่า
พะเยา
เนี่ยวันนี้เอาน้ำหมักมาให้
เออ
คุณพอลลี่นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
จะมอบน้ำ
ให้คุณพอลลี่
ช่องพอลลี่ Channel
หมักให้คุณ
เป็นคน
นะคะ
พอลลี่นะคะ
แจก สมาชิกแปลงผัก
แล้วเวลารดน้ำต้องทำ
นี่เนาะ
เพื่อความ
ยังไงครับ
เจนนะคะพี่
เป็นธรรม
แล้วน้ำ
เจน
นะครับ
ก็เขย่าอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ
พา Channel นะคะ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์
อ้าวเหรอ ต้องผสมอะไรอีกไหมไม่
ไม่
น้ำหมัก
ต้องแล้ว
ผสมแล้วนี่ผสมมาให้หมดแล้ว
ชีวภาพนะคะ
ยูทูบเบอร์ผู้
เรียบร้อยนะคะ
มาให้
ที่ผมเพาะได้ใช้ได้เลยไหม
ใช้ได้เลยค่ะแต่ว่าจะบอก
มาให้เพื่อที่จะ
เข้าทางผมแล้วอะ
อัตราส่วนนะคะ
อ่ะขอแบบ
ผมเข้าทางผมแล้วเนี่ยเข้า
ใช้ในการปลูก
อัน
ทางแล้ว
ผักของยูทูบเบอร์
เผยสูตรหน่อยได้ไหมฮะ
เผยสูตรใช่
นะคะ
พูด
มัน
ไหมคะ
เล่นนะพูดเล่นนะ
ทำมาจากอะไร
จะมอบให้พอลลี่เนาะแล้วก็ให้พอลลี่ไป
คุณประสิทธิ์ฮ่าฮ่า
อ้าวยังไม่ได้ตั้งเลยเหรอ
แจกนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
เขาจะเผยสูตรกันแล้วเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดิผมก็ห่วง FC เนาะ
เออไม่รู้เรื่องเลย
เจ้านายผม
เอ๊ะเมื่อกี้อันนี้ไฟสีอะไรนะ
ขอโทษนะครับต้องทำตามเจ้านายก่อนนะไม่งั้นไม่มี
สีม่วงใช่ไหม สี
นี่นะ
ความ
ม่วง
คะเป็น
สุขนะ เดี๋ยว
น้ำหมักนี้คือเป็นอะไร
นานๆถ่าย วีโอครั้งก็งงกัน
ผสมกันบ้างคะพี่เจน
นี่นะคือการติดหลอดไฟในสวน
นะเนี่ย
ได้หรือยัง
ยางนะครับ
เป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ
ค่ะ
เอ้าพี่เสือมี
เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์แสงสังเคราะห์นะคะ
คู่แฝดด้วยเหรอฮะ
แสงสังเคราะห์นะ
พี่เสือ
ค่ะหรือว่าอีก
คะ
พี่เสือมีคู่แฝดด้วยเหรอ
คนหนึ่งบางคนเขาก็เรียกสังเคราะห์แสง
แล้วอีกคนนึงทำไมอยู่ในจอเนี่ย
อันนี้ก็
อ๋อ
อันนี้พี่ได้สูตรมาจากไหนคะพี่
ได้สูตรมาจาก YouTube ค่ะ
อ๋อนะคะหมัก
อ๋อเรียนรู้จาก YouTube
แล้วก็มา ลองทำดูก็เป็นจริงๆนะคะ
ค่ะ ลองทำดูแล้วก็ลองใช้ดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช้ดูแล้วนะคะทำมาเป็นปีแล้วนะคะ
อ๋
ค่ะ
ทำไว้เยอะด้วยนะคะ20
อ
แกลลอนนะคะ
ค่ะ
โอ้
20 แกลลอนแต่นี้จะมามอบให้คุณพอลลี่เพื่อที่จะไปใช้ในแปลงผักนะคะ
ค่ะ
ครบทุกคนเลยนะคะก็แบ่งกันไปนะคะแบ่ง
แบ่งกันไปนะครับ
นะใส่ประมาณ1ฝาต่อน้ำกี่ลิตร
ให้คำนวณเอานะคะ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรสำหรับผักอ่อนๆเหมือนของเรานะคะ
100 ซีซีเท่าไหนเนาะ100ซีซีนี่
100 ซีซี
ก็
เท่าไหน
ก็ขวดยานัดอ่ะ
ถ้าขอยานัด
ฮะ
อ๋อนี่ไงก็คือ1 ใน 5ของขวดน้ำนี้ใช่ไหมครับถูกไหม
ค่ะอันนี้กี่ซีซี
ก็คือ
อันนี้
ถ้า
นะคะคำนวณเอานะคะคำนวณเอา
600
ช้อนก็ 5 ซีซีใช่ไหม
1 ใน 6
ค่ะ
1ใน 6 ของขวด
แต่ถ้า
ไว้ง่ายเต็มขวดนี้ต่อหนึ่งฝักบัว
น้ำ
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ได้เยอะไป
ไม่ได้ผักเปื่อย
1 ใน
เยอะไป
หมดนะ
6ขวดเลย
นะคะผักเปื่อย
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
เท่าไหร่อ่ะ
100 ซีซีสำหรับผักอ่อนๆนะคะแต่ถ้าใหญ่ๆแบบนี้ต้นยางอะไรพวกนี้ผักที่ว่าเนื้อแข็งๆ
100ซีซีสัก
นี่ประมาณนี้เองในเนี่ย
200 ซีซี
ขวดกระทิงแดงไหม
ต่อน้ำ 20ลิตรนะคะ
นี่แค่นี้เองเลยอันนี้นิดเดียว
ขวดกระทิงแดงคือ 100 ซีซี
100 ซีซีคือเลยอันนี้เป็นนิดเดียวนะฮะเลยอันนี้เป็นนิดเดียว
เหรอ ขวดไหนวะเนี่ย100 ซีซี
ครึ่งหนึ่งของขวดกระทิงแดงอ่ะ
ครึ่งหนึ่งของขวดกระทิงแดงต่อเต็มฝักบัวเนาะ
ใช่ ต่อน้ำหนึ่งฝักบัว
แต่ต่อน้ำ 20 ลิตร
ต่อน้ำ 20 ลิตร
20 ลิตร
ประมาณน้ำ 20 ลิตร
ประมาณนะ
โอ้น้ำ
ต่อน้ำ
ประมาณ
20 ลิตรนะมันไม่น้อยนะไอ้บัวถังบัวนั่นนะมันกี่ลิตรเอง
ประหยัดมากเลยนะ
ประมาณ
แกลลอนอันนี้ 5 ลิตรนะคะเนี่ย
3 ลิตร
ประมาณ5 ลิตร
เนี่ยแกลลอน
เท่ากับ 20 แกลลอนอันนี้นะคะ20ลิตร
นี้ 5 ลิตรนะ
แสดงว่าเราใส่แค่ฝาเดียวเท่าฝานี้หน่อยหนึ่งก็ได้เนาะ
นะคะเท่ากับ 4 แกลลอน
เออใช่ฝา
ได้
ฝาเดียวพอแล้วฝา
หนึ่ง
ใส่ฝานี้ตอน
เดียว
ฝาหนึ่ง
น้ำฝักบัวหนึ่ง
ต่อหนึ่งบัว
ใช่ใช่
จบนะประมาณนี้นะครับ
ก็ได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือถ้าใส่เยอะกว่านี้ก็อาจจะ
เปื่อย
เปื่อยนะฮะ
ค่ะมันแรงเกินไปนะคะ
ครับผม
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะได้สูตรนะคะไ
ก็ตามสูตรนะ
ครับ
ม่หวงสูตรนะคะเพื่อที่จะเอาไปทำเองนะคะไปทำใช้เองนะคะ
ครับผม ครับ
ก็จะมีไข่นะคะไม่มีไข่เป็ดก็เอาไข่ไก่แทนก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ถ้าจะให้ดีไข่เป็ดมันจะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้ดี
ไข่เนื้อทั้งไข่ขาวไข่แดงได้
ค่ะตอกไข่ลงไปแล้วก็เอาไปลงเลยนะคะ
ลงไปเลย อืม ค่ะ
ส่วนเปลือกเราก็ทิ้งไปก็ได้แต่ว่าเปลือกไม่ทิ้งไปเลยนะคะเอาไว้ต่ำๆไปโรยๆมันจะมีแคลเซียมนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอาใส่ไปมันก็จะเป็นกาก
อืม
มีไข
แสดงว่าต่อนที่หมักนี้คือใช้แต่เนื้อไข่
เนื้อไข่ทั้งไข่ขาวไข่แดงลงไปนะคะ
ค่ะ เปลือกไข่นี้ก็แยกออกก่อน
แยกออกก่อนนะคะ
ค่ะ
ไข่เสร็จแล้วค่ะก็มีผงชูรสนะคะ ไข่1 ฟองผงชูรส1ช้อนแกงนะคะ
อืม
ค่ะมีน้ำปลา1ช้อนแกงนะคะ
อืม
และมีกะปิด้วย1ช้อนแกงนะคะ
อืม
แล้วก็นมเปรี้ยว1ขวดชนิดไหนก็ได้นะคะ
ครับ
เราก็มาตีให้เข้ากันนะคะ
อ๋อ
พอตีให้เข้ากันแล้วก็เราก็ไปเตรียมน้ำไว้ เราอย่าไปเตรียมให้เต็มกระติกนี่นะคะเพราะว่าเวลาเราเขย่ามันจะเขย่าไม่ได้นะคะ
อืม อ๋อ
เอา
อ๋อ
เราต้อง
ใส่สัก
สักคอกระติกสักนี่เนาะ
80-90% นี่ค่ะเอาไว้แต่อันนี้กรอกมากลัวจะไม่พอกันกรอกมาให้เต็มนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
เอาขนาดนี้นะคะ
คุณเจนยกมาบนนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัด
อ่ะพี่เสือลองชิมดูก่อนเลย
เออนั่นแหละ
เอาสักประมาณนี้นะคะ เวลา
ค่ะ
เราคนเสร็จแล้วเราต้องมาเขย่าทุกเช้าทุกเย็นนะคะเขย่าให้
ครับ
อืม
เขาไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันนะคะ
ตากแดดนะ
แล้วก็ไปตั้งตากแดดไว้นะคะ
อ๋อ
ในการไอ้กรอกลงไปนะคะ พอเราตีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็คำนวณดูว่า อันนี้5 ลิตรเราก็ใส่เข้าไป5ช้อน
ครับ
แต่ถ้าน้ำเรามี1 ลิตรอย่างนี้เราก็ใส่ไปช้อนเดียว
ครับ
ตอนที่ไอเราใส่นะถ้าเราไม่มีแกลลอนแบบเนี้ย
อะไรล่ะ
ยังไม่เปิด
ได้หมดเลยนี่โป่ง
เป็นแกลลอนทึบอะไรได้ไหม
เอาที่โปร่งแสงนะคะนี่
แล้วหลังจากเราทำ
อ๋อที่โปร่งแสงเนาะเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์อะ
แล้วก็แกะออกนะไอ้พวกนี้ เพราะมันจะบังแสงไงคะพวกนี้แกะออก
อ๋อคือแกะออก
อืมค่ะ
ใช่
ค่ะ
เราทำกี่วันครับมันถึง
แสดงว่าเรา
แต่ต้อง
จะเป็น
ต้องใช้
เราต้องดูขวดดูภาชนะที่มีความแข็งแรงด้วยนะครับ
อ่ะ อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นมันจะเป็นแก๊สนะมันจะดันนะ
แล้วก็มาเปิดตัวนี้ปึ้งออกตลอดนะคะ
มันจะดันนะ มันระเบิดนะ
เปิดให้เขา
เปิดระบายเปิดระบาย
ให้เขาออกมันจะมี
ค่ะ
เป็นแก๊สนะคะ
นะมันเป็นแก๊ส
ในการเป็นของเขาเนี่ยนะคะ บางแกลลอนก็3 วันก็เริ่มมีสีขึ้นมา มันจะมีหลายสีนะคะสี
ค่ะ
อืม
เขียว สีแดง สีน้ำตาล
อืม
สีม่วง
แล้ว
หลากสี
น้ำที่ใช้
อืม
ผสม
น้ำก๊อก
น้ำ อย่าใช้น้ำที่มีคลอรีน
อย่ามีสารคลอรีนแล้วกัน
อ๋อ
จะไม่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะสารคลอรีนจะไปฆ่าเชื้อไอ้จุลินทรีย์
ค่ะ
เพราะเชื้อจุลินทรีย์นี่สำคัญที่สุด นะสำคัญที่สุดนะ
แต่ถ้าให้เป็นเร็วแล้วเอาน้ำฝนมายิ่งดี
น้ำฝนนะน้ำฝน
ค่ะน้ำฝน
อ๋อ
ห
น้ำบาดาล
รือน้ำบาดาลที่ไม่มี ไอสารไอคลอรีน
คลอรีนนะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าจำเป็นจริงๆเรามีแต่น้ำประปาอย่างนี้เราต้องเราเปิดทิ้งไว้นานๆไม่ต้องค่ะ
ต้องใช้กากน้ำตาลด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ต้องนะคะสูตรนี้ไม่ต้องใช้กากน้ำตาล
ไม่ต้องค่ะ
นี่
มัน
นะคะ
นะครับก็ลอง
แล้ว
สูตรไข่
เอาไปทำดูนะครับ
แล้วล่ะ
ไม่ต้องมากไง
วิธีตามขั้นตอนที่เป็นเอาทำไข่มาต้มนะครับ
คุณใช้พร่องไปครึ่งแกลลอนเนี่ย แล้ว
เติมน้ำ
เอาสำหรับคลิปนี้ไงก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
คุณก็เอาน้ำ ฝนมาเติมได้
แล้ว
อีก
ถ้าเราอยากขยายนะคะ
คือตอนที่ทำใหม่ๆกับตอนที่มันเป็นแล้วอ่ะสีมันแตกต่างกันยังไงคะ
สีมันก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็น
เข้มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เนื้อแบบนี้นะคะเนี่ย
ยิ่งเข้มก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ
ใช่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 
ยิ่งเข้มยิ่งดีค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะมากินไข่
ปตทำไข่น้ำมันหน่อย
ไข่น้อืม
กินอาหารที่เราใส่เข้าไปนะคะ
แล้วก็ผัดซีอิ๊วกล่อง
จุลินทรีย์ก็จะไปย่อยพืชย่อยอะไรให้มันเป็นปุ๋ยขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอสีมันจะเป็นถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะเรามาปลูกผักมันจะดีเพราะว่ามันจะมีคลอโรฟิลสูงแล้วก็มีไอ
อืม
ทำให้เป็นพืชสีเขียวขยายใบขยายพวกนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลสีอื่นน่ะจะเร่งรากเร่งลำต้น
อืม
ค่ะแต่ถ้าเป็นสีเขียวนี่เร่งใบ
อืม
ครับ
ปลูกผัก
มันมีหลายสีนะ
สารคลอโรฟิลล์เนาะ
มันมีหลายสีแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะใช้
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นสีอะไรครับเนี่ย
ปรับสภาพดินเนี่ยฟื้นฟูสภาพดิน
สีน้ำตาล
อันนี้
น้ำตาล
ออกน้ำตาลออกแดงๆนะคะ
ช่วย
ก็ได้ทั้งหมดทั้งลำต้นทั้งใบ
แล้ว
อ๋อ
ทุก
อืม
ก็ปรับสภาพดิน
อย่าง
สีที่ดำนี้มาจากเป็นมันเป็นจุลินทรีย์อะนะคะ
ปรับสภาพดิน ค่ะ
เนี่ย
สีเขียวก็จะ
ก็ใส่นมเปรี้ยวเข้าไปไง
อือฮึ
ใส่นมเปรี้ยวเข้าไป
เหมือนกับว่าไอ้มีไนโตรเจนสูงก็เหมือนกับยูเรียนะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้เหมือนกับว่าเราใส่ยูเรีย
แต่ อย่างนี้ดีมันไม่มีสารตกค้างไม่มีสารพิษตกค้างเลย
แต่บางคนเขาก็เรียกยูเรียน้ำนะคะ อันนี้
อ่า
อืม
ค่ะสายพืชผักก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่เจนนะคะ เดี๋ยวจะทำการรับมอบ
ค่ะ
แล้วเราต้อง
เนาะ
ค่ะ
ฮะทำการรับมอบให้คุณพอลลี่
เก็บยังไงอ่ะเก็บกลางแจ้งได้เลยใช่
ให้คุณพอลลี่
เก็
ไหม
บตากแดดไว้ค่ะ
นี่นะคะพอลลี่ก็
อ๋อตากแดดไปเลย
เพราะว่าเขาชอบแดดนะคะอันนี้
จะแบ่งให้
อ๋อ ครับ
ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ
ทุกแปลง
ทุกแปล
ทุกแปลงที่ปลูกผัก
งนะคะ มารับได้นะคะ เดี๋ยวพอลลี่จะ ทำการแบ่งเลย
ครับ
ช่วงเย็นนี้เนาะช่วงเย็นที่มาดูแลแปลงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะบอก เขาเรียกอะไรอ่ะ
วิธีใช้
วิธีการใช้แล้วก็ขนาดการใช้เนาะว่ามากน้อยแค่ไหน
วิธีใช้
เดี๋ยวบางคน ใส่เยอะเกินไปผักตายก็เดี๋ยวโวยวายอีก
เยอะเกินไปเดี๋ยวผักก็จะเปื่อย ค่ะ
อืมครับ
ใช่เข้าทางผม
นะคะ
เดี๋ยวว่าวางยา
เพราะว่าผมได้ที่หนึ่งคนเดียวอ่ะ
อยากให้โตเร็วก็ยิ่งตายไปเลย
อืม
หาว่าวางยาอีก
นะคะก็
ใช่
โอ้โห
ขอบพระคุณพี่เจนจิลาชาแนล
ค่
งานงอกอีก
ด้วยนะคะ ข
ะ
ครับ
อบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ฝากช่อง YouTube เจนจีรา
ยังไงก็ขอ
โอเคนะ
ชาแนล
ค่
ครับ
ด้วยนะครับ
ะฝาก
สำหรับ
ผมนะฮะ
ด้วยนะคะ
คลิปนี้
ติดตามช่องเจนจิราชาแนลด้วยนะครับ
เจนจิราชาแนลค่ะยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกด
อันนั้นช่องอะไรครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ channel
ใช่เหรอครับไม่ใช่แมงทับพลีเหรอฮะ
สวัสดีครับ
แมงทับพลู
ฝากด้วยนะครับผม
นี่นะครับ วันนี้เราได้เห็นสีสันสองบรรยากาศนะครับ หนึ่งก็คือสีสันของ
แบ่งปัน ให้
ไฟกระพริบวิบวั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 บ
นี่ภูไทยเขาเรียกอะไรมะอะไรนะมะอะไรนะ
นี่นะฮะ กับน้ำหมักชีวภาพหรือเราเรียกว่าอะไรถ้าเรียกง่ายๆเขาเรียกอะไรเนี่ย
อะไรวะ มะอะไรนะเตง
ก็ไอ้
น้ำหมักพลังงานแสงอาทิตย์
น้ำหมัก
น้ำหมัก
ใช่ไหมคะ
จุลินทรีย์
จุลิน
สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์
สังเคราะห์
น้ำหมักจุลินทรีย์เหรอคะ
นี่นะฮะน้ำหมัก
ถ้าเราจะ search
ก็เหมือน
จุลินทรีย์นะครับผม
เข้าไป
ลูกโป่งเรียกมะพองลม
ถ้าเราจะ search ใน Google น่ะ ก็
ไอ้นี่อะไรนะ
นี่นะฮะสีสันใหม่ในสวนยางนะครับผม
จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเลย
วิบวับวิบวับวิบวับ
เหมือนหิ่งห้อยอ่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
วิบวับ
อ๋อ
เขาจะบอกสูตรแต่ละสูตรก็ไม่
ตามอีกนะรอ
นะตอนนี้ก็ยังไม่มืดนะก็เลยมองไม่เห็นสีชัดเท่าไหร่นะ
เหมือนกันจะ
ติดแล้วครับตาม
ผม รอมืดกว่านี้นะน่าจะเห็นสีสันสวยงามชัดเจนมากขึ้นนะฮะ
เจ้านาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับป้าบ่าวแม่ห้อง
ลงพริกก่อนนะ
วิบวับวิบวับวิบวับ
เอาพริกซิมก่อนนะ
154ไลค์นะครับ
ยังไม่กลางคืนนะกลางคืนรอดูกลางคืน
เราดูกลางคืนนะเดี๋ยวเราก็จะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนที่มันมืดแล้วจะได้เห็นชัดๆนะฮะ
ขอโทษขออภัยนะครับแอดเจ้าแจ้สวัสดี
มีสองพวงนะครับมีสองพวงนะนี่นะฮะ
ส่งใจสีแดง
มันเปิดสวนอาหารได้เลยนะเห็นไหมเนี่ยมี
แอดเจ้าแจ้สวัสดีคุณชาลีส่งหัวใจสีแดงหนึ่งดวงขอบคุณมากนะครับ
แมงทับพลูคาราโอเกะ
แอดออยลีนสวัสดีจ้าคุณเจ้าแจ้ส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณครับแอดออยลีนสวัสดี
แมงทับพลูดิสโกเทค แมงทับพลูค็อกเทลเล้า
ครับคุณสราวุธส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณครับ แอดออยลีนสวัสดีจ้าคุณวิภาวี
นี่นะฮะ
ส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณมากนะครับแอดออยลีนสวัสดีจ้าคุณส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เมื่อกี้รู้สึกจะลองไปแล้วจำสีไม่ได้สีม่วงใช่ไหม อันนี้จะเป็ นดวงใหญ่นะครับเป็นสีม่วงครับผม
สวัสดีครับออยลีนส่งหัวใจ
เมื่อกี้ลองไฟไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
พลังบวกมาหนึ่งดวงขอบคุณครับ แอดออยลีนสวัสดีจ้าคุณประสิทธิ์ส่งหัวใจสีชมพูหนึ่งดวงขอบคุณครับแอดออยลีนสวัสดีจ้าคุณชาลีส่งหัวใจ
ว้าวนี่มุมนี้สวยนะมุมนี้สวยนี่นะฮะภาพไปนะฮะว้าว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 
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่อยู่กับช่อง เจนจิราชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ขอเข้าสวนนะสัก5 นาที10 นาทีนะผมไม่เอามากนะผมคนขี้เกียจนะ คนขี้เกียจ
แมง แอดมินบอกว่าครัวคุณแต๋วบอกว่าแมงทับภูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
ทำเลย เอาเลย เดี๋ยวพี่รัก
แมง
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
แมง
พูดให้หน่อยไหม
แม่ ครัวคุณแต๋วบอกว่าแมงทับภูคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
ไปทำคลิปที่นู่นไหม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเข้าสวนนะเข้าสวนก่อนเดี๋ยวตัวเองถือหน่อยไปเราไปเข้าสวน ถือพูด
ถอดปลั๊กก่อนนะฮะเปลืองไฟนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนค่ำนะค่อยมาดูบรรยากาศสีสันใหม่นะฮะสวัสดีครัวคุณแต๋วครับพี่แอลสวัสดีครับแอดน้อยสวัสดีครับ นะฮะขอบคุณครับ เซวานะสวัสดีครับผมนะฮะเซวาไม้กระโทกสวัสดีครับผม คุณสารุตาสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณนะครับวันนี้พี่เสือได้พักผ่อนยังเลยฮะว่าจะนอนเวรก็ไม่ได้นอนเลยนะฮะ ขอบคุณคุณระเบียบครับผมนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีคุณ FC จากญี่ปุ่นนะครับผมสวัสดีครับแอดนิวมาแล้วนะคุณปราณีสวัสดีครับ ย่าโชยนะฮะสวัสดีครับคุณอุทัยนะฮะขอบคุณครับโกกิคุงสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณคุณบอสนะฮะ ขอบคุณคุณมาลัยครับขอบคุณทุกท่านครับผมว้าวสุดยอดน้องเสือนะโปรโมทน่ารัก ขอบคุณครับคุณละม่อมบานะขอบคุณแค่หมูลำลำครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยุพินครับกดให้แล้วจ้านะน้องหญิงสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วนะ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เสือพาไปแล้วก็ช่องใหม่เสือพามานะครับผม
เอาดิพี่
ฮะ
เอาใหม่แล้วเนี่ย
ทำไมอีกแล้วอ่ะยังไงอีกนะ
เอาเสียบไม่ได้นะ ออกยัง
ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออก ไม่ออก ลืมเปิดสวิตช์หรือเปล่าเสียบแล้วลืมเปิดสวิตช์ไหมน่ะ
ออก
สวิตช์นั่นน่ะ นี่
เฮ้ย
เอ้ยมันแดงอยู่เนี่ย
ยังไม่เสียบ ไปติดได้ไง
อ้าว
อันนี้ไฟนู่นเนาะถึงว่าแล้ว
อืม อืม เสียบแล้ว
ทำหน้าเขินนี่ทำหน้าเขินหน่อย
ปลั๊กยังไม่เสียบเลย
โอ้ยแมง เสียบแล้วปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่ติดก็เสียบปิดปลั๊กผิดปลั๊กมันจะติดได้ยังไงนะฮะ <laughs> อย่าดึงอย่าดึงเบาๆ เดี๋ยวตอนค่ำพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกท่านนะครับ
ไม่ถึงอ่ะพี่